ทีเด็ดข้างสนาม
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สนามสถาบันพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี สนามเหย้าของยักษ์แสดอุดรธานีนี่เองครับ ที่เด็ดของเราไม่ไกลจากสนามเช่นเคยครับ เพียงออกมาจากสนามเข้าถนนธรรมเจดีย์แล้วเลี้ยวขวาตรงแยกพละผ่านไฟแดงมาจนถึงแยกบ้านเลื่อม ตรงมาเรื่อยๆ จนถึงแยกไฟแดงหนองสำโรงเลี้ยวขวาผ่านศาลเทพรักษ์ขับรถตามถนนมาเรื่อยๆ ก็จะเจอหนองประจักษ์อยู่ทางขวามือ เราก็จะพบกับทีเด็ดข้างสนามของเราในวันนี้ นั่นก็คือร้านจุดพักเหนื่อยนั่นเองครับ ร้านนี้เจ้าของร้านเป็นแฟนคลับอาวุโสของยักษ์แสดอุดรธานี FC เลยล่ะครับ ดูจากการตกแต่งร้านนะครับท่านผู้ชม มีรูปบรรยากาศกองเชียร์เต็มไปหมด ส่วนใหญ่ก่อนมีแมตช์การแข่งขัน หรือหลังการแข่งขัน แฟนคลับก็จะนัดรวมตัวกันที่นี่ เพื่อซักซ้อมตระเตรียมอุปกรณ์กันครับ และที่สำคัญอาหารที่นี่ก็ถูกปากถูกคอ แฟนคลับทีมอุดรธานีกันทุกรุ่นเลยก็ว่าได้
ที่ร้านนี่ก็เป็น เหมือนเสมือนว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับจุดศูนย์รวมของกองเชียร์อย่างแรกก็จะเป็นปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะครับ ยำผักบุ้งกรอบนะครับมันจะเป็นยำแล้วก็ เราจะทอดผักบุ้งไว้อีกจานหนึ่งกรอบๆนี่จะกินเหมือนกับแก้มนะครับตักผักบุ้งมาแล้วก็จะราดด้วยยำตัวนี้ไข่เจียวโหระพากุ้งสับนี่ ก็จะเป็นเหมือนไข่เจียวทั่วไปแต่เราจะใส่กุ้งสับด้วยแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปด้วยครับก็เชิญชวนแฟนคลับ ของ UDFC นะครับถ้าจะมาร้านจุดพักเหนื่อย บรรยากาศกันเองกันเองมีเพื่อนฝูง คนที่รู้จักกันและคนที่เชียร์บอลด้วยกันคอเดียวกันครับเชิญที่จุดพักเหนื่อยครับ
ทานอาหารเสร็จแล้วถ้ามีเวลาสักหน่อยก็แวะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันได้เลยนะครับศาลหลักเมืองที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่พุทธศักราช 2502 โดยมีความเชื่อว่าถ้ามาขอพรเรื่องการงานการดำเนินชีวิตมาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ